ของผมที่เดิมบ้านเดิม C3
มาถึงก็ดึงหัวก่อนเลยครับผม
เออ วิ่งเลยครับถ้างั้น
ไปเจอกัน
มันไม่มีพุ่งไปข้างหน้าเลยเหรอทับซีอ่ะ
เออตายแล้ว
มีพุ่งไปหน่อยนึง
เฮ้ย
ว่ากำแพงกี่ชั้น
ก่อน ไม่เห็นมีนะ บ้านเราจะอยู่ใต้หอ
อันนี้เราขอของผู้เล่นใหม่ได้ปะเนี่ย
ได้แต่อย่าเพิ่งขอตอนนี้
ใช่
เออ
บ้านเราอยู่ใต้หอดาวเทียมใช่ไหม
ถึงบ้านก่อนนะ
ใช่อยู่ล่างดาวเทียม
โอเค เดี๋ยวผมวิ่งไปดูให้ก่อนนะกัน
เอ้ยเร็วขนาดนั้นเลย
เฮ้ยผมถึงแล้ว C1 แล้วตรงตัวเลข C1 เลย
เยส
โคตรวาร์ปเลยพี่ เฮ้ยตาย
มันก็เร็วดีถ้าวาร์ป
ดึงหัวไม่เสียตังค์แล้ว
อืม เออไม่เสียไม่เสียไอ้เหี้ยดึงหัวไม่เสีย
หรือมันเปิดกิจกรรมหรือมันเปิด หรือมันเปิดกิจกรรมอยู่วะ
เออ เออดึงเลยดึงเลยเกิดไกลๆดึงเลยพี่ไม่เสียตังค์
ดึงดิไอ้เหี้ยรออะไรล่ะครับ
เออดึงเลยดึงเลย
เจโต้
ไม่หรือมันเปิดกิจกรรมอยู่ตอนเนี้ย
เออ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะกดหมดอ่ะ
ดึงเลยดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน
ดึงไปเลยดึงไปเลยดึงไปเลย
แรนดอมศูนย์ฟรีเนี่ย
ดักอะอยู่ไหน
เออทำไม
อยู่ C2
พี่อยู่ทิศ เท่าตาลวิ่งมานอตก็เจอพี่อ่ะ
นี่ดูดูดู ดูรูปดูรูปดูรูป
เออถ้าดูรูปอาจจะรู้ ขอโทษด้วย
นี่ดูรูปดูรูป
ไอเกมนี้แม่งก็ไม่บอก
โอ้ โห เฮีย
อืม
เจโด อ่ะเดี๋ยวพี่เอารูปพี่ให้ดู
สรุปคนละที่ใช่ไหม
<laughs>
ว่าน่าจะคนละตี้กันแน่
ไปเลยว่าอ่ะเดี๋ยว
เนี่ยผมอยู่บนบังเกอร์เลยเนี่ย
อยู่บนบังเกอร์เดี๋ยวตาล
เออผมอยู่บนบังเกอร์เนี่ย
อ่ะอ่ะดูรูปดูรูป เนี่ย
ไหนวะ อยู่ตรงไหนของบังเกอร์เนี่ย
map ดิ map ดิกด M ดิ
อยู่ตรงไหนอยู่นอกรั้วใช่ไหมเออเดี๋ยวผมวิ่งหานอกรั้วแป๊บนึง
เรารู้ว่าเออ
ถ้าหันหน้าเข้าบังเกอร์เราวิ่งเลียบถนนขึ้นทางภูเขาไปไม่ใช่เหรอ จำ
คืออะไรวะ
อยู่ล่างไอ้เนี่ยอยู่ล่าง มันอยู่ล่าง
เฮ้ยเจอแล้ว เนี่ย
ไหน
เห็นแวบๆเออ
นี่มาโอ้โหอยู่สักไกลเลย
แท็กซี่แท็กซี่
ใครสร้างอ่ะ
เฮ้ยไกลอะไรอะ
ตั้งตี้ก็ได้สัก
ใครสร้าง
เออ
คนหนึ่ง
สร้างก่อนสร้างก่อนก็ได้ใครสร้างก่อนก็ได้
สร้างไปก่อนเลยสร้างไปก่อนเลย
เดี๋ยวผมขึ้นหอก่อน
ยูตี้อะไรอ่ะ
ก็ต้องทีทีขึ้นต้นอ่ะ
เพราะลูกหอสร้างไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน
ตี้อะไรก็ได้ตั้งชื่อตี้อะ
เอ้ยทำไม
แต่ว่าชื่อตัวคนในทีมอะต้องทีที
เดี๋ยวก่อนนะทำไม
เหรอต้องทีทีอีกแล้วเหรอ
ทำไมอ๋อ
ใช่เพราะว่ามันจะได้รู้ว่าเป็นตี้เดียวกัน
เราต้องหากระเป๋าใช่ไหม
เฮ้ยตกใจเสียงประตูข้างบนโอ้โห
โอ้ยขาหักแน่ไอ้สัตว์กูว่าแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยปืนนี่ไง
ฮะ เอ้า
เจอปืนเหรอ
นี่ไง
ปืนหน้าบังเกอร์เหรอ
ดักถึงไหนละ
ปืนเหี้ยมาก
มาเร็วปิดได้ปิด
ระเบิดหัวอยู่
ปืนสั้น
ประตู
ขี้เกียจวิ่ง
ไปไปไป
อย่าเหยียบขยะนะอย่าเหยียบขยะนะ
ฮัลโหล
ที่นี่นี่คือเต็ม
ใคร
เฮ้ย
สูบนะ
เซ็ตรถอะ
มีคนมามีคน
ดักดักดัก
ใครอ่ะโอ้โห
ดัก
เดี๋ยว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 
ใจหายวาบเลย
โอ้ยหู
มา
เดี๋ยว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 
เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวเอายศให้
ถามว่าใช่ไหมใช่พวกเดียวกันไหม
แม่งกะจะใส่เต็มแม็กเลย
ตกใจ
ตาล ตาลชวนได้เลยตาล
ดีปืนไม่มีลูก
มีแต่มีด
ไม่
ทหารเนี่ย
ใช่ ปืนผมหายไปแล้ว เฮ้ยหูแจ1 2 3 4 5 6 7 8 9เอาวะ เอากี่ดอก10ดอกหรือ15
พี่ 15ไปเลย พี่มี3 ดอก
เออ
แต่พี่เบิ้ลสาวเบิ้ลสาวเบิ้ลสองได้นะ
ผมมี9 ดอกอะ 9 ดอกพรุ่งนี้ผมไม่ต้องไปไหนแล้วแหละ
อะไรอะไร
อ๋อ
นะ <laughs> เนี่ย
3 กล่องเลยเลย
พี่อู๋อะรีบเล่นอ่ะ
3 กล่องเลยเหรอ
พี่ เออ
กินนม3 กล่องอะนะ
อืมใช่ดูดปืดปืดปืดเลย
รอรอรอ
ตักมายัง
ผมหาไม่เจอ
วิ่งลงมาเรื่อยๆวิ่งลงมาเรื่อยๆเออ
ของตรงไหนก็ไม่รู้ โอเค
<laughs> วิ่งลงอย่างเดียว
โคตรงงเลย
ไป
เสียงรถ
หืม
อ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ยเสียงรถข้างบ้าน
โอ้โห
ไอ้เหี้ยอยู่สามแยกอะ
โทษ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 
ร้อนลอยขนาดนั้นเลย
เย
เอาไงเอาไงเนี่ยพี่อยู่สามแยก
้ย
เนี่ยผมกำลังออกไป
เออเอา เสนอมาหน่อย
ออก อยู่ทางซ้ายพี่บอลอยู่เอาอย่างนี้ดีกว่า
พี่วิ่งขึ้นมาบังไหมอ่ะ
ขอบซ้ายอ่ะ
เออพี่เลี้ยวซ้ายมาทางดาวเทียมนะเดี๋ยวผมวิ่งไป
อืม
หรือจะสร้างดาวเทียม
อยู่ริมถนนนะเดี๋ยวผมวิ่งไป
ผมสร้างดาวเทียมสร้างไม่ได้เสร็จแน่ไอ้เหี้ย
การจะวิ่งไปใช่
เนี่ยวิ่งไปหาพี่บอลเนี่ยพี่บอลอยู่สามแยกขาวใช่ไหม
ไป regroup กันก่อน
วิ่งสวนขึ้นมาตามข้างๆถนนขึ้นบัง
เอ้ยอย่ายิงพี่นะพี่ถือ
โอเคโอเค
hunter นะ
พี่อู๋ขึ้น
เฮ้ยใครวิ่งอ่ะใครวิ่งตรงถนนอ่ะ
มาเส้นบาง
ผมพี่บอลอยู่ไหนเนี่ย
วิ่งขวามือขวามือหันขวามา
การ
เห็นยังบนหิน
บนหิน หินไหนวะ
เนี่ยมาสองตัวมาสองตัว
อ๋อเห็นแล้ว
สาม
อ่ะเห็นแล้ววิ่งอยู่โหวิ่งกันเป็นพรวดเลย
เอ้ยยิงเว้ยยิงเว้ย
เฮ้ยใครเอา toolbox ไปหน่อยดิเป๋าใครว่างมั้งอ่ะ
อ้าวพี่อู๋เห็นแล้วเหรอ
วาง
ไม่มี คราฟเลยครับให้พี่อู๋คราฟล็อกทองมาเลย
พี่อู๋อยู่ไหนอะพี่อู๋อยู่ไหน
มี toolbox ปะล่ะ
มีผมเก็บมาอยู่
อ๋อพี่อู๋
เอามา
ไหนพี่อู๋วะ
เฮ้ย ออก
เดี๋ยวรว
เฮ้ยนี่พี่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 
จากถนนก่อน
ม
โดดอยู่พี่โดดอยู่เห็นปะ
ไหนวะ
ไหนวะไหนวะไอ้สัส
โดดอยู่ไหน
ไหนไหนวะ
นี่ไง
นี่ไหนอะ
บนเขาเนี่ย
ไหนอะ
โอ้ยเหี้ยขาหักไอ้กู
อ๋อเห็นแล้ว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 
นู่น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 
แล้วก็ไม่วิ่งเข้ามาด้วยนะ
นี่ นี่ไงนี่ไงเราก็ไปไหนวะ
เออ
อ่ะ toolbox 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 เอากุญแจป่ะ
อ่ะโยนไปโยนไปโยนไป
หมดแล้วมีแค่นั้น
มีอีกไหม
มีคีย์การ์ดคีย์การ์ด
ใครจะ
Z1ด้วย
ก็ไปซ้ายหน่อยมั้งหัวใจกูจะหลุดจากตับแล้ว
<laughs> หัวใจหลุดจากตับเหี้ย
เออแม่งบุกบักบุกบักบุกบักโคตรโหดอะ
เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยไอ้ดักอ่ะ
อยู่เนี่ย
โอ้โหเขาวิ่งเร็วกันวะ ทำไมเขาวิ่งกันเร็ววะ
สาย top speed เขาไม่หลงไงพี่
พี่วัวพาหลง พาขึ้นเหนือ
จะปีนเขาอย่างเดียวเลย
เนี่ยน่าจะตรงนี้แหละต้นไม้เยอะด้วย
เฮ้ยรถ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 
เฮ้ย รถ ลงมารถลงมา
เฮ้ยเหี้ยรถ
รถลบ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 
ไอ้แม่หมุนลงมาไอ้สัตว์ เอา
ลบลบลบก่อนลบก่อน
กูเปิดนะกูเปิดนะ
ยิงไหม
ไม่มี
มันจอด
อย่า
กระสุนเลยดิ
มันจอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจอด
กูไม่มีกระสุน
มันเห็นกู
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยได้ทีละนัดด้วย
ขู่ไงขู่มันก็หนีแล้วไปแล้ว
อ้าวจัด
เอ้ยอย่างเอาไอ้สัตว์กระสุน
เฮ้ยแม่งคว่ำแม่งคว่ำเดี๋ยว
ไม่คว่ำไม่คว่ำไม่คว่ำไปต่อแล้วไปต่อแล้ว
ไม่ก็ไม่ก็ไม่ก็
มันจุทีละนัด
อ๋อมันไปต่อแล้วโอเค
มันจุทีละนัดก็เอา
เออมันจุดทีละนัดด้วย
ไอ้เหี้ยโคตรใจอ่ะ
โคตรโหดโหดสัตว์
ไอ้เหี้ย
ยังตามไปยิงอีกอ่ะ
โคตรโหด
เดี๋ยว
ยิงไล่หลังเรายุ่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหแต่ละคนนี่แม่งยิงกันทุกคนเลยนะ
แล้วมันมา
ลูกซองลูกแดงด้วยไอ้เหี้ย
ทำอะไรมันฟาร์มเมืองข้างบนมาแน่เลย
หรือบ้านอยู่ตรงนี้เปล่าวะ
มันจะลงไปบ้านมันแล้วมันกลับบ้านแหละกูว่า
ข้างบนมันมีเมืองนะ
เลือดเหลือ98แล้ว
นี่เหลือ8เหลือ93
เอา
น่าจะ
เป็นไร
แต่ถ้าฝั่งเนี้ย
หนาว
วิ่งไปบังเกอร์ไม่ได้นะไม่น่าจะไหว เอ้ยวิ่งไปB1หนาวเครื่องบินไม่น่าไหว
ถ้าสมมติว่าเราจะสร้างบนสนามบินเนี่ย
อ้าวไข่ต้มไม่ได้ตามมาเหรอ
คิดว่าตรงไหนน่าจะได้เลยไหม
ไปด่าหมาอยู่
เอางี้ไหม ก่อนนะ ถ้าย้ายไปสร้างบ้าน safe zone A2 ขับรถไปเล่นสนามบินก็ได้อยู่
ไปขายของก็ไปทางเรือเอา
ใช่ใช่เนี่ย ไปสร้าง B4 ไหม
ฮะ แล้วก็ถ้าขายของก็นั่งทางเรือเอา
ไปไหนกันแล้วเนี่ย
B4 ตรงคำว่า B4 เลยไหม
เอาไง
ใช่
ไปนอนไม่ได้นอนแล้วหนาวต้องวิ่ง
ก็ได้นะ
เอาไงดึงหัวเหรอ
ดึงหัวแล้วไปอยู่ตรงคำว่า B4 ไหมแล้วก็ไปหาเรือ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะ
เครียดปะล่ะผมไงได้
ดึงได้เลย
ได้ไม่
แล้วแต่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 
ดึงได้เลย เราซีเรียส
ไม่ B4 ตรงไหนเอาคือคำว่า B4 เลยใช่ไหม
ก็ไปให้ถึง B4 ก่อนพี่แล้วค่อยนัดกันก็ได้
ผมอะ
ก็เข้าไปอยู่ใน
ใจผม
B4 ก่อน
ใจผม
ค่อยว่ากันดีถ้าเจอบ้านคนก็ห่างๆหน่อย
ใจผมอะใน B4 อะคือมันมีถ้ำให้เราอยู่แต่รถมันก็ติดตรงรถพี่อู๋อีกใช่ไหม
รถเข้าไม่ได้
อืม
เฮ้ยดึงหัวเลยเหรอ โ
ไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
อ้ยต่อหน้าต่อตา
เฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ยมีคนเปิดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปแล้ว
โอ้มีคนเปิด
รอ คนเปิด
ไปแล้ว
นี่เลย
ไอ้สัตว์
ไม่อยู่ละ
เฮ้ย ตายซะดีกว่าอยู่ไอ้เหี้ย
โอ้โห B2 ที่เดิมเอ๊ะ
จริง
โอ้ไม่มีใครเหลือให้ยิงเลยกำลังจะยิง
ฆ่าตัวตายกลางอากาศได้ปะ อุ้ยได้ด้วยเหรอ
ได้นะ ได้นะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยหนามบินเลยสัตว์เอ้ย
มือโดนรัดอยู่มันดึงยังไงอะ
ที่ไปเจอกันตรงไหนอะ
ตัวหนังสือ B4
โอเคใกล้เคียง
ใกล้เคียง
เออผมอยู่นำสองสี่
นี่ฆ่าตัว ฆ่าตัวตายไม่ได้แล้วอะ
ต้องรอทางนั้น
มันมีเวลาอยู่
ผมหัว
นาทีนึงมั้ง
3 นาทีผมอะ
ผมหัวมงพื้น
หม่งพื้นแล้วเสือกเล่นๆจะ กางร่มตรงติดพื้นพอดีไอสัตว์บักเลือดไม่เสีย
หาเรื่อง <laughs> ปล่อยมันหม่งพื้นไปก็จบแล้ว เอ้ยเจอชื่อแล้ว
เอ้ย ตานจัดตี้เลยแป๊บนึง
มีตี้อยู่แล้วไง
อ๋ออ๋อเออว่ะเมื่อกี้เขาดึงหัวนี่ว่ะ
<laughs>
สร้างได้ก็คือขอบทะเลอ่ะเนี่ยขอบเนี้ย
ขอบทะเลก็โดนเนินนี่กดอีก
เฮ้ยถึงกันแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ขอบทะเลเหรอ
เฮ้ย รู้ว่าไป
อ๋อถ้าขอบทะเลทางนั้นเหรอก็ได้อยู่นะ
เนี่ยขอบทะเล
เดี๋ยววิ่งไปดูก่อนเดี๋ยวแป๊บพักเหนื่อยก่อน เฮ้ยเย็ดแม่ในจานหนวดเขี้ยว แก๊งแครอทอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> นี่เมื่อไหร่จะได้มีบ้านแล้วเนี่ย เออ
เหี้ยแก๊งแทมมี่
เฮ้ยพี่ต้อง
ดูขอบธงให้หน่อย
นู่นไงอยู่ข้างบนนู่นน่ะ
ขอบ ไม่จะเอาประมาณไหนจะเอากันประมาณไหนฮะ ผมจะได้วาง
จะเอาลงไปในน้ำด้วยเหรอเอาในน้ำนิดเดียวก็ได้พอมั้ง
ก็ อ๋อไม่รู้ไงเผื่อแบบ อยาก
เพราะในน้ำมัน
ตั้งรัก
วางอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
เผื่ออยากรังสรรค์
เฮ้ยนี่มันน้ำทะเลไม่ใช่เหรอ
น้ำตื้นน้ำตื้น
ไม่มันให้เราดื่มได้ด้วยอะ
เอาลองดิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อืม
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นไปอีกหน่อยพี่
เดี๋ยวไปรู้เรื่องเลย
เออประมาณนี้ประมาณนี้น่าจะได้
เอาไหมฮะ ได้ไหมฮะ
ได้ได้ได้
มันหมุนขอบได้ป่ะหมุนธงซ้ายขวาได้ป่ะหมุนแต่
ไม่น่าได้
อ๋อแต่องศาสี่เหลี่ยมมันก็ไม่เปลี่ยน
ใช่
อืมเรียบร้อยฮะ
เฮ้ยต้องให้หัวตี้วางดิ
ก็พี่ไง
อ้าวเหรอ
ตัดผ้าไหมโอ้โหผ้าก็ไม่อยากจะตัดเลยแต่แค่นี้กูจะหนาวตายแล้ว
อ๋อ วิ่งวิ่งไปดูเมืองบนกันไหมพี่
มันเอามาซ่อนไว้ในอู่รถเลย
ระหว่างรอพี่อู๋
หรือว่ามัน drop ในอู่ก็ไม่รู้
เมืองบนเหรอได้
อาทิตย์เหนือขึ้นไปเลย
ไป
ไป
ให้ต้มอยู่ตรงนั้นเนี่ย
อืมทะเลาะกับหมาอยู่ <laughs>
เจอรถร้อยกว่า
ไม่มีเป๋าเลยว่ะ
กระเป๋านักเรียนก็ได้สักใบหนึ่ง
เอาที่อะไรก็ได้อะตอนเนี้ย
เออ
ได้เก็บของไว้ทำอะไรได้บ้าง
เอ้ยเมืองนี้มันมีที่เติมน้ำมันนี่หว่า โอ้วาร์ปวาร์ปมีมันมีท่าเรือพี่
มีเหรอ อ๋อ ถ้าเรือเมืองข้างนั่นก็มี เมืองข้าง safe zone
ยังไงนะ เราต้องไปหาของใช่ไหม
จะรอนั่นก็ได้ครับผมมาหาแล้ว
ตู้ใหญ่จริงๆมันน่าจะมีกระเป๋าเยอะนะ
ไม่เจอเลยพี่ ในหมู่บ้าน
เอ้ยนี่พูดปุ๊บเจอเลยตู้ใหญ่
อ้าว แล้วเจอไหมกระเป๋าอะหรือเจอแต่ตู้
เจอกระเป๋าแต่กระเป๋าเล็กนะ
เอามาก่อน <laughs> เอาทุกอย่าง
ยังดี กลับมาใช้ชีวิตแลนแค้น
ตักอยู่ไหนแล้วอะ
อยู่นำห้าแล้วครับ
ดักเอ้ย
เฮ้ยเจอกระเป๋านักเรียนว่ะ
เหล็กได้อยู่นะแต่ไม่ได้เยอะ
อันนี้พี่ฟาร์มกันตรงไหนอะ ในเมือง
เมือง
BC เหรอ
เมืองอะไร
น้ำเหรอ
ปาน
เมืองเมือง เมือง C4ข้างล่างสุด
เมือง B4 ริมน้ำพี่ฟาร์ม
เอาอยู่ที่เดียวกันเดี๋ยวพี่อู๋
B4 ริมน้ำไอ้ข้างบนนะเมืองบนนะ ไอ้ที่เป็นจุดเล็กๆ
แม่ผมจะไปถึง BC แล้วเนี่ย
อ๋อผมอยู่ C4
ที่มาหาของทำธงอยู่ อะไรวะเบอร์ต่อ
นั่นแหละ
<laughs> เฮ้ยเจอเหยื่อตกเจอตะขอตกปลาว่ะขาดเบ็ดอย่างเดียวคันเบ็ดอย่างเดียวเลยตอนนี้
ดูหลามาเห่าเลยนั่นน่ะ
แล้วให้มาพี่อู๋ไม่มา
พี่ของเต็มตัวเลย
เฮ้ยเจอคันเบ็ดจริงว่ะ
เฮ้ยของจริง
เฮ้ยสะพายใส่บ่าแล้วอย่างนี้
ปืน
ใส่บาแบกหามนะ
เครื่องปืนทิ้งไป
เฮ้ยไม่มีปืน
เดี๋ยว
ปืนไม่มี
อ๋อ
ดิ่งดิ่งเลย เอฟ
โอ้โหวาร์ปแบบ
มาแบบเอี้ยๆเห็นยังรถอ่ะ
เฮ้ยรถเขียวว่ะ
เออ
เฮ้ยรถเขียวว่ะ
ของยัดไปบางส่วนแล้ว เดี๋ยวว่าขับได้ด้วย
โคตรเท่ เฮ้ยพี่ผมมีเสื้อจีนสีแดงสีเหลืองว่ะ
เดี๋ยวดิ เปลี่ยนแป๊บ
เฮ้ยมียื่นไปในน้ำด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับวางเอ้ยโอ้เก็บได้แล้วไป เก็บเลื่อยไปให้แล้วเมื่อกี้เลื่อยตก
โอเคครับ
โหน้ำมันเอ้ยมีแกลลอนน้ำมันในนั้นอยู่นะ
ไปไหนพี่
เนี่ยในพวกห้องนั้นน่ะแกลลอนน้ำมันมีอยู่อะ
เอาไหมหรือเดี๋ยวค่อยมา
เอา เออไปเลยก็ได้มั้งหรือไง
เดี๋ยวค่อยมาก็ได้
ไปเลยไปเลยเออเพราะมันนั่งลำบาก แหมรถเปิดประทุนว่ะ
เฮ้ยเสียงรถ
แจพอล็อกรถไหมเนี่ย <laughs>
กูเนี่ยลงเลย กูหิวน้ำว่ะแดกได้ปะเนี่ยไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ยเม่นเนี่ยนะเม่นทะเล
กินได้ไหม
มันจับไม่ได้อ่ะ
ประกอบฉาก
แล้วนี่กล่องใครอ่ะ
หืม
ของพี่ของพี่
ของพี่อู
ตามไว้เผื่อใส่อะไร
กูปลอมตัวเป็นปลาดาวได้อยู่ไหมเนี่ย
โอ้โหได้ตรงไหนเนี่ย
<laughs>
อยากได้เข็มมาสัตว์เสิร์ชแถวนี้แม่งไม่ผ่านซอมบี้ก็ไม่เจอไอ้เหี้ย
เออในหมู่บ้านไม่เจอเลย
เออ พี่ว่าวันนี้มันลดซอมบี้แหละ
วันนี้มันคือวันอะไร มันไม่มีอะไรไม่ใช่เหรอ
ไหนตกปลาสักตัวมาแดกก่อนดิ
ไม่ได้ทุนไม่มี
ไม่ได้มีทุ่น สาวิ่งไปหาเหยื่อมาตะกี้
ทุนเดี๋ยวพี่เจอช่องเต็มเลยไม่ได้เก็บ
โอ้ไม่บอกได้ไปเก็บ
จะไปวิ่ง กูจะไปวิ่งความตรงที่ปีงสักหน่อยแม่งก็พวกวางไว้อีก
เหี้ยหินทุ่มน้ำแม่ง
เนี่ยทำชายน้ำตกปลาโหโคตรฟิลโคตรชิล ตกปลาทะเล
ทีเนี้ยเข้าไปไม่ชิวละ <chuckles>
ปลา <laughs>
ไอ้เหี้ย
ตกปลาทูน่า
หาแน่นอน
หัวระเบิดเลย <laughs> ตกปลาทูน่า โอเคไปก่อนละดึกละ
อืมดักไอพี่ไปก่อน
อ่ะ
แล้ว